เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะกลับมาเริ่มต้นขึ้นในอีกช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้ากันก่อนเลย หลังจากสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราจะเรียกรวมพลนักเตะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสรสำหรับช่วงปรีซีซั่นนี้ในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป ซึ่งนั้นก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะมีการลงอุ่นเครื่องนัดแรกในเกมที่เราจะบุกไปเยือนทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพที่สนามดิฟเดลของพวกเขาในวันที่ 13 กรกฎาคมต่อไปตามลำดับ ก่อนที่เราจะมีการเดินทางไปทัวร์ในทวีปเอเชีย โดยจะมีการอุ่นเครื่องกับทางปีศาจแดงดำ AC มิลานในวันที่ 26 กรกฎาคม ที่สนามไคตักสเตเดียมในประเทศฮ่องกง จากนั้นเราก็จะมีการเดินทางต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่นและมีเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารีนอสในอีก 4 วันให้หลัง อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่ามันจะมีนักเตะอย่างน้อยๆ 2 คนจากทีมชุดใหญ่ของเราที่จะไม่ได้เดินทางกลับมารายงานตัวกับทีมของเราตั้งแต่วันแรก นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันและฮอวิเอนเลีย2มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากพวกเขาทั้งคู่เพิ่งจะเสร็จภารกิจกับการรับใช้ทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปี หลังจากพวกเขาก็เพิ่งจะเป็นแกนหลักสำคัญในทีมของทางลีคาสลีช่วยให้พวกเขาผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรชุดอายุไม่เกิน 21 ปีมาแบบสดๆร้อนๆนั่นจึงทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตให้อนุญาตกับทั้งคู่ได้มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นก่อนที่เขาจะมีการเดินทางกลับมาตามสมทบกับสโมสรในภายหลังนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวของทางเอนเลียตที่ก็เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวข้างต้นรวมไปถึงทางมอร์ตันที่ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วย แม้กระนั้นทั้งสองคนก็กำลังตกเป็นข่าวพัวพันว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในศึกแชมเปี้ยนชิพและในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกของเรานั่นจะทำให้พวกเขาสามารถใช้เวลาในการพักร้อนช่วงนี้ในการเดินหน้าการเจรจาสำหรับการย้ายออกจากสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปด้วยอีกทางหนึ่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็พูดถึงเรื่องราวของนักเตะที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปเราจะขยับมาดูคนที่ได้ย้ายออกจากทีมของเราล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อ1 ปีก่อน นั่นก็คือในรายของทางบ๊อบบี้คลาร์กอดีตนักเตะเก่าของเรานั่นเองหลังจากเข้าอำลาสโมสรของเราและย้ายไปอยู่กับทางเรดบูลซาลซ์บวร์กในลีกของประเทศออสเตรียเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี 2024 ในตอนนั้นมันเป็นการย้ายตามทางเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์ที่อำลาสโมสรของเราและก้าวขึ้นไปกุมบังเหียนทางซาลซ์บวกดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตัวของทางคลาร์กได้เป็นแกนหลักให้กับทีมของทางลินสเตอร์ได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น แต่เมื่อตัวของทางลินเดอร์เองถูกปลดออกจากตำแหน่งไป เส้นผลงานที่เรียกได้ว่าตกต่ำเสียเหลือเกิน จึงทำให้อนาคตของตัวคลาร์กเองเกิดความไม่แน่นอนตามไปด้วย สถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็ค่อนข้างจะละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางสเตฟานไบเซติชอีกหนึ่งนักเตะของทีมเรา แต่ข้อแตกต่างก็คือในตอนนั้นตัวของทางไบเซติชนั้นเพียงแค่ถูกยืมตัวไปเป็นการชั่วคราว ซึ่งแตกต่างจากกรณีของทางคลาร์กที่ถูกซื้อขาดไปด้วยสนนราคา 10 ล้านปอนด์ นั่นทำให้นับตั้งแต่ตัวของทางลินเดอร์ถูกปลดออกจากตำแหน่งไป คลาร์กก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อโอกาสการลงสนาม แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้มันมีหลายสโมสรมากๆ ที่ต่อคิวยาวเป็นหางว่าวเพื่อหวังที่จะเซ็นสัญญากับเขา ไม่ว่าจะเป็นทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต FC โคโลนและทางฮัมบรูกจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมัน รวมไปถึงอีกหลายสโมสรในประเทศอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นทางแมวดำซันเดอร์แลนด์จิ้งจอกสีน้ำเงินเรสเตอร์ซิตี้ เดอะแบ็กกี้ส์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนปลาลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้และนักบุญเซาท์แฮมป์ตันรวมไปถึงทีมชื่อดังจากลีกของประเทศสกอตแลนด์อย่างทางกลาสโกว์เรนเจอร์ด้วย ขณะเดียวกันมันก็ยังมีบรรดาสโมสรอื่นๆทั่วโลกที่ก็ต่างแสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ ทั้งทางสโลวานบราติสลาวา ชิคาโกไฟร์ อัลแอคติฟา FC โคเปนเฮเกน เรสตาเบลเกรด และทางอัลวาดาอีกด้วย ดังนั้นมันจะมีอย่างน้อยๆถึง 15 สโมสรที่จับตาดูคลาร์กอยู่ณเวลานี้ และเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเขาจะย้ายไปลงเอยกับสโมสรไหนและอย่างไรกัน ส่วนเพื่อนๆที่สงสัยว่าแล้วผมจะไปหยิบยกเรื่องของคลาร์กมาเล่าให้ฟังทำไม ประเด็นมันอยู่ที่จุดนี้แหละครับ เพราะตอนที่ทีมของเรามีการปล่อยตัวเขาไปให้กับทางซาลซ์บวกนั้น สโมสรของเรามีการแนบเงื่อนไขที่จะทำให้ทางลิเวอร์พูลได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายเขาต่อไปในอนาคตที่ 17.5% ดังนั้นการที่มันมีหลายสโมสรขนาดนี้เข้ามารุมแย่งตัวของทางนักเตะก็น่าจะส่งผลให้ค่าตัวของเขาพุ่งสูงขึ้น ซึ่งก็หมายความว่าทีมของเราจะได้ส่วนแบ่งค่าตัวเพิ่มขึ้นไปด้วยตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากสโมสรของเราจากนักเตะภายในทีมของเราเองกันบ้าง มันหนึ่งในคนที่มีกระแสข่าวพัวพันอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องการอำลาสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรานั่นเอง หลังจากเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและรวมถึงทางอัลนาเซอร์สโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ทว่าก่อนหน้านี้ทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็เป็นการชี้เป้าลงมาเลยว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกสโมสรที่กระโดดเข้าร่วมวงพร้อมที่จะแย่งชิงลายเซ็นของทางดิอาซด้วยเหมือนกัน ล่าสุดแม้แต่ทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทางสกายสปอร์ตเยอรมันก็มีการออกมายืนยันความสนใจของทางบาเยิร์นในตัวของทางดิอาซแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ข่าวด่วน FC บาเยิร์นได้ใส่ชื่อของทางหลุยส์ดิอาซเอาไว้ใน shortlist ของพวกเขาพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา บาเยิร์นยังคงมองหาปีกซ้ายระดับ top class โดยไม่เกี่ยวข้องกับในรายของทางริกโวลเดอร์เมอร์เดแล้วพวกเขาก็ได้รับแจ้งข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตัวของทางดิอาซวัย 28 ปีแต่มันยังไม่มีการพูดคุยกันกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล เข้าใจว่าตัวของทางดิอาซเองสามารถที่จะอำลาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปได้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้นทางลิเวอร์พูลเองก็กำลังมีการมองหาปีกซ้ายอยู่ด้วย ทางบาเยิร์นก็ยังคงประเมินมากขึ้นเรื่อยๆและดูหลายตัวเลือกอยู่ส่วนในตัวของทางดิอาซณเวลานี้ก็อยู่ใน list ของพวกเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางเอเย่นส่วนตัวของเขาอย่างทางมัตยัสเอสเตอร์ฮาซีมีการออกมายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่านักเตะในความดูแลของเขาสามารถจะลงเล่นร่วมกันกับทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังคนใหม่ประจำทีมของเราที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้สนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม116ล้านปอนด์ได้อย่างไม่มีปัญหา ล่าสุดตัวของทางเอสเตอร์ฮาซีเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งแต่คราวนี้เป็นการเฉพาะเจาะจงถึงเป้าหมายของตัวโซบอสไลต่อไปในอนาคตข้างหน้าหลังจากเขาผ่านความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรามาแบบหยกๆในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าตัวของทางนักเตะเองจะยังไม่ได้หยุดความฝันของเขาเอาไว้เพียงเท่านั้นและต้องการที่จะเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมต่อไปในอนาคตข้างหน้าซึ่งแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความทะเยอทะยานของเขา ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของทางโดมินิกยาวนานจนเกินไปนะเอสเตอร์ฮาซีกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง M4 Sport สื่อท้องถิ่นจากประเทศฮังการีบ้านเกิดของตัวนักเตะเอง เขาเองเกือบจะไปถึงจุดที่ว่ากลายมาเป็นคีย์แมนคนสำคัญในทีมที่เพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้นะ สโมสรกำลังทำงานอย่างมีพัฒนาการที่มีนัยสำคัญมากๆเราต้องการที่จะคว้าความสำเร็จมากขึ้นและมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะซึ่งการได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก สิ่งที่น่าสนใจก็คือในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราจะเลือกใช้งานนักเตะอย่างไรเพราะมันสังเกตได้เลยว่าตัวของทางโซบอสไลกับทางเวียดนั้นค่อนข้างจะมีตำแหน่งที่ทับซ้อนกันอยู่จึงทำให้หลายคนมีการคาดหมายกันว่าบางทีเราอาจจะได้เห็นการปรับแผนการเล่นจากปกติที่ทางสล็อตมักจะเลือกใช้ระบบการเล่นแบบ 4-2-3-1 หรือในอีกทางหนึ่งก็คือการที่เราจะได้เห็นตัวของทางโซบอสไลขยับไปในลงเล่นในตำแหน่งอื่นดูบ้าง ไหนๆก็พูดถึงผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว หลังจากทางสโมสรของเรามีการประกาศผ่านหน้าเว็บไซต์ของทีมเราในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางเทรเอนโยนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีการระบุเพียงแค่ว่ามันเป็นการต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรแต่ไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงมาว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้นั้นยาวนานเท่าใดและจะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหนกัน สำหรับในรายของทางเอ็นโยนี่นั้นเขาย้ายจากทางอะคาเดมี่ของทางเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2023 แต่ดาวเตะวัย 18 ปีก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีฝีเท้าเก่งเกินกว่าอายุของเจ้าตัวไปมากและเจ้าตัวก็มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราไปในวันเกิดของเขาเองอีกด้วย ทั้งนี้ตัวของทางเอ็นโยนี่นั้นผ่านการลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของเรามาแล้วในหลากหลายชุดไม่ว่าจะเป็นทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน 18 ปีทีมชุดอายุไม่เกิน 19 ปีและทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีรวมไปถึงการก้าวขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเราไปแล้ว 6 นัดด้วย เขายังติดทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 20 ปีและผ่านประสบการณ์การสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ที่มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมของเราหลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในการแข่งขัน FA คัพในเกมที่เราฟาดแข้งกับทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2024 ด้วยวัย 16 ปีกับอีก 243 วัน นอกจากนี้ในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เขาก็ยังสร้างความประทับใจให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตเช่นเดียวกันกับการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นซึ่งก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเจ้าตัวก็จะมีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ด้วยเช่นกัน หลังการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวตัวของทางเอ็นโยนี่ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราด้วย มันมีความหมายกับผมมากๆเลยนะ เอ็นโยนี่กล่าว เห็นได้ชัดเลยว่าผมได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมจากสโมสรแม้ว่าผมจะเป็นเพียงนักเตะดาวรุ่งดังนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่จริงๆแต่ในตอนนี้ผมต้องการจะลงสนามไปและแสดงให้เห็นว่าทำไมผมถึงได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ผมคิดว่ามันเป็นการก้าวไปทีละก้าวเราต้องดูไปทีละวันและทำตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวันเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาในฐานะนักเตะ ผมยังคงอายุน้อยอยู่และผมก็ยังสามารถที่จะพัฒนาได้อีกมากนั่นแหละคือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดผมต้องการที่จะตอบแทนทางลิเวอร์พูลไปในแนวทางนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญในแดนหน้าของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเองหลังจากเขากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางอัสซูรานาโปลีและถึงขั้นที่พวกเขามีการยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาแล้วด้วยซ้ำที่สนนราคา 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 34.2 ล้านปอนด์ ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันเลยว่าจุดยืนของทางลิเวอร์พูลยังคงเหมือนเดิมก็คือการต้องการจะปล่อยตัวที่สนนราคาขั้นต่ำ 65-70 ล้านยูโร ในตอนนี้นาโปลียังคงต้องการได้ตัวดาร์วิน นูนเยสนะ โรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง แต่ความรู้สึกของพวกเขาก็คือค่าตัวการย้ายทีมของนูนเยสนั้นสูงจนเกินไป ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวที่ 65 ล้านยูโรหรือบางทีอาจจะเกินกว่า 70 ล้านยูโรสำหรับทางดาร์วิน นูนเยส ในตอนนี้นาโปลีเชื่อว่าค่าตัวในดีลนี้มันสูงเกินไปหรือมันแพงเกินไปนั่นเอง นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงยังไม่มีการไฟเขียวสำหรับการเซ็นสัญญากับนักเตะทางนาโปลียังคงเดินหน้าดีลนี้อยู่แต่เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับทางนูนเยสเพราะแน่นอนว่านาโปลียังคงเดินหน้าการพูดคุยต่อไป แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีตัวเลือกอื่นอยู่ด้วยนะอย่างเช่นทางลอเรนโซ ลูกาที่ก็ยังอยู่ในมือของพวกเขาหากเกิดกรณีที่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางดาร์วิน นูนเยส เมื่อพูดถึงนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าที่มีโอกาสจะอำลาสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูเส้นทางกลับกันกับเรื่องของคนที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราเพื่อทดแทนในตำแหน่งของทางดาร์วิน นูนเยสดังกล่าวข้างต้นกันบ้าง ก่อนหน้านี้ผมก็มีการรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วว่า หลังจากการประชุมหารือกันของทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสร ที่นำโดยทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาของเรา และตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่คนปัจจุบัน ก็ได้ตกผลึกลงมาว่า จากแรกเริ่มเดิมทีที่เรามีนักเตะเป้าหมายหลักอยู่ 2 คนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลาง ได้แก่ในรายของทางฮูโกอิเกติเก้จากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาก็คลอดรายชื่อที่ 3 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับในรายของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งของทางนาโปลีนั่นเอง ล่าสุดเรื่องดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ได้รับการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการจากทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทางสกายสปอร์ตเยอรมัน ในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังโฟกัสกับ 3 ตัวเลือกอย่างจริงจังในการค้นหาศูนย์หน้าคนใหม่ของพวกเขา ได้แก่ในรายของทางฮูโกอิเกติเก้อเล็กซานเดอร์อิซักและวิกเตอร์โอซิมเฮนแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้ทำการเช็คและขอรายละเอียดทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับพวกเขาเหล่านี้ ขอยกตัวอย่างอีเกติเก้ที่อยู่ใน list รายชื่อลำดับต้นๆของพวกเขา ตัวของทางดาวยิงเฟรชแมนเองก็รู้ดีว่าหากเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้น เขาจำเป็นจะต้องมีความอดทน เพราะสโมสรจำเป็นจะต้องมีการขายนักเตะออกไปให้ได้เสียก่อน ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพในส่วนของแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันบ้างดีกว่า เพราะล่าสุดเราก็ได้เห็นทางจานลูก้า ดิมาซิโอ กูรูด้านการซื้อขายคนดังของทาง Sky Sport อิตาเลีย ก็มีการออกมายืนยันเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางอิซักนั้นได้เทใจสำหรับการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมายความว่ามันเหลืออยู่แค่เพียงว่าทางลิเวอร์พูลจะสามารถตกลงดีลกับทางนิวคาสเซิลได้หรือไม่อย่างไรกัน ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักและหมายรวมถึงทางวิกเตอร์โอซิมเฮนอีกด้วยนะ ดิมาซิโอกล่าว สำหรับทางอิซักนั้นมันจะขึ้นอยู่กับทางนิวคาสเซิลเพราะตัวของทางนักเตะเองได้มีการพูดคุยกับโค้ชและสโมสรไปแล้วตอนสิ้นสุดการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เขามีการแจ้งไปเรียบร้อยแล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมออกไป แต่ทางนิวคาสเซิลยังไม่เปิดกว้างสำหรับเรื่องนั้นณช่วงเวลานี้ ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับทางนิวคาสเซิลและการเจรจากับทางอิซักหากทางสโมสรจะมีการเปิดให้เขาลงมามีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะ นิวคาสเซิลเองก็เป็นสโมสรที่พูดคุยด้วยค่อนข้างจะยากนะ พวกเขาต้องการจะเก็บนักเตะที่ดีที่สุดเอาไว้ในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ซึ่งนั่นก็หมายรวมถึงตัวของทางซานโดโตนารีด้วย อเล็กซานเดอร์ อิซัคจึงถูกมองเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เพราะหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้ว เขาได้รับคำมั่นสัญญาจากสโมสรและโค้ชแต่ทางนิวคาสเซิลเองดูเหมือนว่าจะไม่ได้ดำเนินการอย่างจริงจังในเรื่องประเด็นดังกล่าวข้างต้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ